น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเด่นภูไท MC 7ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
131 ปอนด์ครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่านนะครับ
ผ่านเลยน้ำหนักนี้เราต้องคุมกี่โลเนี่ย
ประมาณ7เกือบ7 โล
ประมาณเกือบ7 โลเลยตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้ว
ครับผม ถึงแล้ว
แต่ยังดีที่มาผ่านเลย
ครับก็กะมานี่แหละครับกะมาผ่านเลยครับ
ก็คุมมาเต็มที่เลยแต่ชกเย็นไม่น่ามีปัญหา
ครับผม ครับผม
เราซ้อมอยู่ที่
ยกขาวครับ
ตอนนี้ผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีชลวันนะครับมีบีแม็กครับมีพี่ๆช่วยกัน ซ้อมครับผม
โหตอนนี้ก็นักมวยเต็มค่าย
ครับ
แล้วเมื่อวานได้ดูซูเปอร์เล็กไหม
ดูครับผม
เฮ้ยหนักแบบเขาปะเนี่ยวันนี้
ก็ต้องดูบนเวทีครับผม
<laughs> วันนี้เจอใครครับ
เจอกับธนูเพชรครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้ง
เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับ
เป็นไงวันนั้นเจอที่ไหนจำได้ไหม
ที่ภาคใต้ครับ
ที่ภาคใต้นะ
แพ้คะแนนครับผม
โอ้ไปชกในถิ่นเขาเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะวันนั้น
ครับ ก็ต่อยไปครับก็แพ้เบียดครับ
เจอความใหญ่อะไรของเขาด้วยแตกด้วยนะแล้ววันนี้มาแก้มือเขามีอะไรน่ากลัวบ้างไฟนั้น
แล้วก็แตกด้วย ครับผม มีลูกศอกครับแล้วก็มีเหลี่ยม
คือเขารอบวกอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วเราก็วันนี้เดินเหมือนเดิม หรือว่ารอจังหวะดี
ก็แก้ไขบนเวทีครับผม
ค่อยว่ากันนะครับ
ก็เสริมอาวุธมาครับผม
ครับล่าสุดชกที่ไหนครับ
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนชนะน็อกครับ
ชัยน็อกใครมา
ธนพล
ธนพลมาโอ้ตัวใหญ่อย่างนั้นเราน็อกยังไงอะ
ก็ไม่รู้ไงนะครับทีไปทีมาเขาน่าจะจุกครับผม
<laughs> โอ้เจอยัดไส้เข้าไป
ครับ
วันนี้มีเหมือนเดิมไหมลูกถีบ
มีครับผม
ก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวกี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
3-4 ไฟต์ครับ
เป็นไงร่างกายให้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ร่างกายกลับมาแล้วครับผม
ก็เต็มร้อยเลย
ครับผม
น้ำหนัก31นี่ต่ำสุดหรือยัง
ต่ำสุดแล้วครับ
<laughs> ต่ำสุดนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ25 ปีครับผม
คนจังหวัด
อุดรธานีครับผม
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณ66 กิโล
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
เป็นมวยเดินนะผมพื้นเพ
ถนัดซ้ายที่ขวา
ด้านขวาครับผม
สูงร้อย
169ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณ100 กว่าไฟต์ครับ200ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ